สิฮะเอาใหม่พร้อมไม่พร้อม ขอเสียงปรบมือ เจ้าของงานวันคล้ายวันเกิดนะฮะ Happy Birthday kuian First Meeting ขอเชิญนะฮะเจ้าหญิงkuian ขอเชิญพี่พงษ์ด้วยฮะขอเชิญพี่พงษ์ด้วยครับขอเชิญพี่พงษ์ด้วยครับขอเชิญพี่พงษ์ด้วย สักครู่หนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ก่อน เสียงอยู่ไหนเสียง อีกรอบหนึ่ง
รักทุกคนค่ะ
คือตอนนี้ผมไม่อยากแทรกนะผมอยากให้เขาพูดเยอะๆนะผมไม่อยากแทรกผมอยากให้เขาพูดเยอะๆเอาสิเอาสิ
โอเคน้องอาจจะตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่านี่เป็นงานครั้งแรกของน้องด้วยเช่นกันนะครับผม
ครับ
ก็คือ ที่น้องได้
เปิดการมองเห็นกันไปเยอะๆครับผม
นี่คือสิ่งที่น้องอยากจะให้มาเจอทุกคนไหนใครที่ยังไม่เคยเจอน้องบ้างครับนี่เป็นครั้งแรกครับ
Re-story ได้นะครับกดไปที่แชร์แล้วกดไปที่
อ๋อเยอะเลยนะครับ
story ได้เลย คุณกดแชร์ แล้วกดไปที่ story นะครับทุกคน
น้องอาจจะทำมาครับผมไม่ได้เตรียมคำพูดไม่ได้เตรียม
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน กดแชร์แล้วขึ้นไปที่ story ตัวเองได้เลยครับ
speech อะไรมาให้นะครับผมแต่
อืม ไม่รู้ไม่รู้มีเยอะเพิ่มมา จริง
ดีใจมากๆใช่ไหม
ๆ ดีใจมากๆ
ดีใจมากๆถ้าน้องบอกว่าดีใจมากๆขนาดนี้ ทำไมเราไม่สร้างแบบให้น้องแบบรู้สึกแบบดีใจเหมือนที่น้องพูดเลยล่ะเสียงอยู่ไหนเสียง แบบน่ารักน่ารักน่ารักนะฮะเพื่อนครับผมนะฮะ
พี่ขอโทษนะครับ มีอะไรอยากถามน้องไหมครับใครมีอะไรอยากถามน้องไหมครับ
นะครับ
ใครมีคำถามอะไรอยากถามน้องเป็นพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวเราจะมีช่วงคำถามอยู่มีช่วงเกมช่วงอะไรอยู่นะครับคือรอบแรกนะครับมาละลายพฤติกรรมทุกคนพอหอมปากหอมคอเดี๋ยววันนี้น้องได้จัดกิจกรรมแล้วก็ออกมาบนเวทีทุกคนได้มีความสุขฟังกี่เพลง เยอะไป นะฮะ
วันนี้น้องเตรียมมาประมาณ 85 เพลง
นะฮะเอาละครับให้น้องเปิดงานไปพอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวเราจะให้น้องไปพักสักแป๊บหนึ่งก่อนให้ทุกคนพักรับประทานอาหารไปพลางๆก่อนนะระหว่างนี้เราจะเปิดเพลงคอแล้วระหว่างนั้นเดี๋ยวทางทีมงานเตรียมเพลงมาและจะเข้าขั้นตอนรันคิวกันแบบกิจกรรมแบบแน่นเลยวันนี้นะฮะให้ทุกคนได้มีความสุขกันขอเสียงปรบมือให้กับนางฟ้าkuianเลย นะอยากให้แช่อีกไหมอยากให้ยืนแช่อีกสักหน่อยไหม โอ้ย เก๋ยะยะเก๋ยะยะเพื่อการเก๋ยะยะเก๋ยะยะกินเยอะๆทุกคนกินให้อร่อยเพราะทุกอย่างน้องเลือกเองใช่ไม่ใช่ ขอเสียงตบมือให้กับคุณอันหน่อยเร็ว เย้เดี๋ยวให้น้องไปพักแป๊บนึงนะ ได้เลยนะครับนะฮะโอเคสวยมาก นะครับ นะฮะ ทุกคนครับนี่แหละฮะเจ้าหญิงขุยอันของเรานะครับ เป็นเจ้าของงานวันเกิดในวันนี้ และเป็นเจ้าของงาน first meeting ครั้งแรกด้วยนะครับหลังจากที่เรามาทำที่ประเทศไทยนะครับเรามีเวลานะครับเพราะว่าเราอยากให้แบบขุยอันเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นานๆแหละแต่ว่าสถานที่เนี่ยเราเช่ามานะครับเรามีเวลาจำกัดนะครับเราจะรันคิวตามกำหนดเวลาเพื่อให้ทุกคนมีความสนุกสนานนะฮะให้แบบสมบูรณ์แบบมากที่สุดกันแล้วกันนะครับอ่ะฮะ ระหว่างนี้ทุกคนพักรับประทานอาหารก่อนนะพี่ครับเปิดเพลงคอเบาๆก่อนได้นะครับเดี๋ยวจะให้นัดแนะกับทีมงานนะครับในเรื่องของการนะครับในเรื่องของการตระเตรียมเพลงที่น้องจะขึ้นมาร้องใน เบรกหน้านะครับผมเมื่อกี้นี้ก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแล้วก็กดดันมากๆเลยครับแต่ว่าใดๆก็ตามน้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มีงานวันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับดีใจที่บรรดาแฟนคลับมาร่วมเจอกันในวันนี้นะครับอย่างเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนบ้างแต่ใดๆก็ตามเรามาตรงนี้จากทั่วสารทิศแต่เรามีหัวใจดวงเดียวกันคือทานตะวันแฟมิลี่ครับนะฮะเอาละครับในช่วงรอบนี้ไม่แน่นะครับเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับร้องเพลงจากน้องสาวก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับพร้อมไหมครับพี่เปิดเพลงลำทานตะวันไม่ได้อยากเลือกปฏิบัติเลยบอกนี้เถอะนะครับก็ไม่ได้อยากเลือกปฏิบัติเลยแต่ว่าแน่นอนกติกาก็คือกติกาถูกไหมครับ
นี่ Go just
觉得你好，你应该可以实行。
brother 刚刚
我
星
又没看到脸。
星河
นะครับต้องทนนะครับในการ
Go
这个我吃了。
นะครับมาร่วมกิจกรรมในวัน
你今天是不是没吃饭呢？
คล้ายวันเกิดของเขานะครับครบรอบ
吃了。
22 ปีเลยทีเดียวนะฮะในวันที่
我是没吃饭，我来这里一顿吃。
1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับและอยากให้ทุกคนมาร่วมงานแฟนมีตของเขาครั้งแรกเลยที่ประเทศไทยเพราะว่าเพื่อนๆทุกคน
哦，吴峰外卖啊？也是那个
ขอบคุณค่ะทุกคน
吴峰外卖啊，不是
เรียกร้อง นะครับ มีการบอก
จริง come again จริง
เมื่อไหร่น้องจะมีงานแฟนมีตถึงเขาไม่ได้
我不是跟你讲有那个中餐外卖吗？
เมื่อไหร่นะฮะน้องจะมีงานที่มี
I know invite
นะครับ
everyone I know invite just 开马 or is here chef here coming my check plan invite. Thank you Tila Lata. I know invite. I know invite everyone.
Happy birthday 葵安ขอบคุณค่ะ Go and just the brother แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่葵安 birthday อะทุกคนใจเย็นๆทำไม葵安 birthday have one month? I think I'm birthday one month 了。 <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคน ตัวนี้ทำอะไรทุกคน
You
กินข้าว ตอนนี้กินข้าว
This and
26 26了
Until
要26 岁了。
finish เมื่อไหร่ How long นะ
哦，我先看一下那个舞蹈呢，忘了。等一下，
欢วันนี้มี dance 哦
我先学一下。
มี dance ค่ะ Today I have a dance. 啊？
开始。
动产买动。
And finish อันนี้
วันนี้มี dance. I'm so sexy, okay? ทุกคน I'm so sexy, okay? Thank you, sister. อันนี้ผมไม่ดีแล้วทำยังไง
没带人过来，
Thank you one day ขอบคุณค่ะ哎，不是这个吗？
来，生日快乐啊！
谢谢。谢谢大家。喂喂，啊妈妈，哇哦，还隐身的。不，Why so many？哦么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 ！哎，你换头像嘞，还有个头框哎，好可爱。
哦，我说
谢谢，
好可爱
你在这里跳已经有份，哎，送干什么？
你送了。
你。Thank you，依依。喂，妈妈，I got the brother so many，好来呀！么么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 么，阿妈阿妈，啊！
要
啊妈妈妈妈
记不住啊，我也记不住。
又一。
就是那个啊。
我为什么在后台也要直播啊？真的是，我不想播，我要想练练唱歌，练练跳舞。对，我要唱歌呢。
完全记不住，生气了。
哎，不是练得好好的吗？
完全记不住。
一、二。
我看星河跳。
他们看我跳过了，在直播间。
好惨啊！
星河 dance 的你，I want to look 星河 dance。
我想吃这个虾。
Taxi taxi。
要营业。呜呜，sexy，呜。
Taxi taxi。
So hard.
Taxi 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 taxi。
哎，为什么
看看一。
妈妈说一起啊？
Taxi ถูกกันแท็กซี่
เผ็ดมากจริงๆนะน้องกินเผ็ดได้
แท็กซี่แท็กซี่
记不住
那个好吃哎，这什么？这是送单吗？啊，你吃送单了？
这个吗？
你要吃这个
啊，你吃送单了？พี่จอมอันนี้吃ส้มตำไหม
ยำข้าวโพด
ยาคาโพ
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 ไม่เข้าใจ
ส้มตำตำข้าวโพดอ่าส้มตำข้าวโพด ไฮวุนี่ส้มตำข้าวโพด
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะมาแล้วโอเค
好累啊！等我吃饱了再来学吧。
ฉันยังไม่เรียนแต่是ยังไม่เรียน
我们出门前
แพนน่ะทำยังไงดีทุกคนฉันไม่มีเรียนเพิ่นไม่มีเรียนแต่ไม่มีเรียนแต่ละเธอว่าไม่มีเวลาฉันทำยังไงดีอะไม่เป็นไรทุกคน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับkuianหน่อยเลย โอ้โหสามเพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับล้วนเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆนะครับ ระหว่างน้องที่คัดสรรมาเพื่อมอบให้กับบรรดาแฟนคลับทานตะวันแฟมิลี่นะครับมีความหมายจริงๆไม่เคยเอ่ยหรือแม้กระทั่งขอบคุณที่รักกัน ความหมายของขอบคุณที่รักกันคือ ไม่ว่าทุกคนจะเจออุปสรรคยังไง ไม่ว่าน้องจะเจออุปสรรคแบบไหนนะฮะทุกคนร่วมทุกข์ร่วมสุขและต่อสู้มาด้วยกันนะฮะน้องก็เลยอยากจะบอกว่าขอบคุณที่รักกัน รักkuianไหม มาก